คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธี การดูประเภทของ RAM แล้วก็ความเร็วของ RAM ที่เราใส่ไว้ในเครื่องนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมใดๆเพิ่มนะครับสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับรายละเอียดดูยังไงนั้น เราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูความเร็ว RAM แล้วก็ประเภทของ RAM นะครับผมให้เพื่อนๆมาตรงที่พื้นที่ด้านล่างของ Taskbar ตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับกด Task Manager ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมาตรงที่หัวข้อ Performance ครับผม แล้วก็มาติ๊กตรงที่ RAM ได้เลยนะครับ รายละเอียดหน้านี้นะครับจะดูกันง่ายๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ Speed นะครับคือความเร็วของ RAM นะครับ คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยอยู่ที่ความเร็วสองร้อย อ่า สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ดังนี้นะครับผมแล้วก็สล็อตของผมมีทั้งหมดสี่สล็อตนะครับแต่ว่าใส่เพียงแค่สองสล็อตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเอาเมาส์มา วางแชร์ค้างไว้ตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่า แรมของผมเนี่ยมีใส่ทั้งหมดสองสล็อตโดยใส่ที่ สล็อตที่ สักครู่นะครับหายไปอีกแล้ว อ่าโดยใส่สล็อตที่สองนะครับเป็นสิบหกจิกนะครับผม สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมือนกันนะครับแล้วก็สล็อตที่สี่นะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าเราแรมเราเป็น DDR ประเภทอะไรนะครับเพราะปัจจุบันมี DDR สาม DDR สี่ นะครับแล้วก็ DDR สอง นะครับโดยปกติแล้วมันจะขึ้นตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับถ้าของใครไม่ขึ้นแบบผมนะครับ คือคือบางคนอาจจะขึ้นโชว์มาตรงนี้เลยครับว่าอย่างผมเนี่ยสามสิบสองจิกเป็น DDR สี่ อะไรอย่างนี้นะครับผม วิธีการดูนะครับก็มาตรงที่ Start Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ้อมาตรงที่ Start ตรงนี้ครับขออภัยครับหลังจากนั้นคลิกขวานะครับมาตรงที่ Run นะครับ พิมพ์คำว่า CMD นะครับ เมื่อมาหน้าจอนี้นะครับผมจะทิ้งข้อความเอาไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถ copy ข้อความมาวางได้เลยนะครับหลังจากนั้นกด Enter ครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเป็นประเภทของ RAM นะครับผม รายละเอียดในการดู type นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้ memorytype ของผมนะครับมันเป็นศูนย์นะครับ อ่าศูนย์นี้ก็คือเป็น DDR สี่ นะครับผม ของเพื่อนๆ ขึ้นว่า ยี่สิบเอ็ด มันจะเป็น DDR สอง นะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ จะเป็น DDR สาม นะครับ ในในในส่วนตรงนี้ที่เขาเป็นแบ่งแยกประเภทนี้นะครับอ่าก็เป็นข้อมูลของระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่เขากำหนดเอามานะครับผม ก็ตัวเลขมันจะขึ้นมาแค่นี้นะครับศูนย์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับยังไงผมจะลงรูปตรงนี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ เวลาที่เราจะไปซื้อ Ram มาเพิ่มเนี่ยเรารู้ว่าโอ้สล็อตเรามีเพิ่มละของผมเนี่ยว่างสองนะครับ อยากซื้อสล็อต Ram มาเพิ่มนะครับ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ โดยการแค่ดูตรงนี้เองนะครับผม ดู speed นะครับ ดู DDR นะครับ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังหาวิธีดูอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีการดูนะครับ นอกจากลงโปรแกรม ซี พี ยู ซี ก็อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมด้วยนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้หมดเลยนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาอยู่นะครับ คลิปนี้จบแล้วขอบคุณมากครับ